สวัสดีค่ะพบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วค่ะวันนี้แม่ดวงได้ทุเรียนมาสองลูกค่ะ สองลูกนี้คือ ในราคา สี่ร้อยแปดสิบหกบาท ลูกละสองโล ลูกก็สองโลค่ะ
แม่ แม่อยู่ไหน
ทั้งหมด ทั้งหมดสี่โล
แม่
สี่โลกว่าๆนี่แหละค่ะ
แม่ แม่ทำไมไม่เข้ามาไกล
ลูกก็สองโลนิดๆ ทั้งหมดซื้อมาในราคา สี่ร้อยแปดสิบหก บาท เรามาลุ้นกันค่ะว่า จะได้เนื้อ คุ้มไหมหรือว่ายังไงนะคะมาดูกันนี่แหละค่ะ ทุเรียนค่ะ
ฮะ
อยากกินค่ะเพราะว่า มันใกล้จะหมดแล้วเนาะมันก็จะหมดเป็นช่วงๆไป
ใช่ไหม
จ้ะใช่ลูกใช่อันนี้เราให้พ่อค้าเขากรีดมาให้นะ
กินมาไข่
อ่าแล้วเราก็จะมาปอกกันดูว่า เราจะได้
จะมาบอกให้ลูกค้าใช่ไหม
<laughs> จะไปดูดิปอกยังไง
ลูกค้าจะมาอย่าง
แป๊บนึง หมอนทองค่ะของระยอง ของระยองหรือของจันทร์นี่แหละ สองอย่างนี้แหละค่ะ
ใช่ไหม
หมอนทองจันทบุรีค่ะโอ้ยอย่าดึงสิเดี๋ยวสายไม้แม่ขาด ดูกระไดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะเรามาดูกัน
ไม่หมดกิน
เดี๋ยวจะให้กิน นี่ เริ่มจากภูแรกเลยนะคะ
แม่ อยากกินด้วย
ตุมุติมิ <laughs> อ่ะภูแรกนี้ให้น้องกินนะ ตุมุติมิน้องกินก่อนเลยอ่ะ
ฉัน
ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะ ชิมหน่อยนะนิดนึง อืม หวานมันหอมค่ะกินเลยลูกเดี๋ยวแม่ปอกก่อนนะ หนูอยากหนูกินเลย ภูตะมุตะมิค่ะลูกเล็กเที่ยวนี้ไม่มีลูกใหญ่ วันที่เขามาขายแรกๆลูกใหญ่ใหญ่ เขาขายในโลโลละร้อยแปดสิบบาท
ใช่ไหม
จ้ะ ทีนี้ กินเถอะลูกกินแล้วก็วางไว้ ลูกเล็กๆตะมุตะมิ
อันนี้
อ่ะไปวางไว้นี่นะ หนูจะกินก็กินไปเลย โอ้โอ้โอ้ พูดหน่อยๆตะเหมาะตะแมะพี่น้องเอ้ยเอาแม่ไม่กินหรอกหนูกินไปเลย
น่ากินดู
เดี๋ยวแม่ทิ้งเปลือกไปก่อน มาดูสิ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเนาะ ทุเรียนข่อยแห้งน้อย
มันน้อยใช่ไหม
มันน้อยลูก <laughs> ทุเรียนมันน้อยตะมุตะมิ
เฮ้ยไม่ถูกมากเลย
ตะมุตะมิ สวยไหมลูกสวยไหม สวยเนาะตะมุตะมิโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป หนูไม่เอาหนูอัน
อ่ะกินเป็นอันๆไปสิกินเป็นอันๆไปไม่ได้หนูต้องกินเป็นอันๆไปหนูจะมากินอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินเป็นอันๆไปนะอันนี้เก็บไว้นะคะหนูกินอันนี้ไปก่อน
ไข่
แม่จะเก็บไว้ทำคลิปต่อไปอันหนูไว้ก่อนอันนี้เราปอกก่อนนะไงหนูจะไปกัดมั่วซั่วไม่ได้ ลูกก็กัดมั่วซั่วได้พี่น้อง ภาษาเด็กหน่อยเนาะสิหูจากอย่างเห็นแม่ปอกเอามาใหม่ก็ไปกัดเรื่อย <laughs> ลูกก็เลย เงินก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ยังว่านั่นล่ะ ข่อยนะไปเบิ่งอัน คลิปเขาเจ้าเนาะ เขากินบักทุเรียน
โห นี่ของแม่
บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยผูกถาดบักใหญ่
อยากกิน
ไม่ไม่ไม่แม่ยังไม่กินแม่รอไปกินทีเดียว ขาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ยทั้งแนมเบิ่งเพิ่นกินทั้งน้ำลายกลืนน้ำลาย
โหใหญ่ใหญ่มากแม่
จ้ะกลืนน้ำลายเอียบเอียบพี่น้องเอ้ย
มันใหญ่มากเลย
กลืนน้ำลายน้ำเพิ่นผู้เพิ่นได้กิน
แม่มันใหญ่มันใหญ่มาก
คือว่าเราจะของกันเนาะพี่น้องก็ซื่อๆก็มันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างตัวสิได้กินพี่น้องเอ้ยไปถามแม่ค้าแม่ค้าว่ามันสิเบิดแล้วเด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ มันสิมันจะหมดแล้วนะว่าซั่นระวางสิล่ะ ก็เลย มีแต่หน่วยน้อยๆนี่ล่ะระว่าแม่ค้าก็ได้
แม่หมดยัง
มันจะหมดแล้วนะจะกินก็กินนะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ทั้งอยาก ก็เลย กัด
แม่หมดยัง
ใจซื้อมาเงินสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง
แม่หมดยัง
นี่ล่ะลูกหนึ่งได้เท่านี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย ลูกหนึ่งได้นี่ได้เท่านี้น่ะนะ คุ้มเงินบ่จ้ะเอาแม่หยังนะลูกมันกินไปดีๆคุ้มเงินบ่น้อพี่น้องเอ้ย บัดหมู่เขาเจ้าแกะออกสาวสองร้อยหกร้อยคือส่งหลายๆแต่พี่น้องเอ้ย บัดของข่อยมันคือสิเป็นมีแต่เปลือกแท้บ่น้อ สิมีแต่เปลือกให้กูขานี่บ่ค่ะ อ่ะๆกินไปดีๆกินไปดีๆอย่ามาวางมั่วซั่วกันเถอะว่ะเฮ้อ ผู้นึงก็รุ่นบักทุเรียนอยู่ลูกเอ้ย หลาเอ้ยแม่ก็รุ่นทุเรียนปอกทุเรียนเนาะ ได้กินแซ่บกินนัวบ่ล่ะพี่น้อง คือผู้น้อยผู้นิดคือตะมุติมิคักแน่แท้ โอ้ มีหน่วยใหญ่อยู่หน่วยหนึ่งพี่น้อง ข่อยก็อัน คือว่าล่ะเนาะเงินน้อยพี่น้องเอ้ยจนใจจนใจสิซื้อกินพี่น้องคะสี่ร้อยกว่าบาทนี่เกือบห้าร้อยนี่นะก็โอ้ยพี่น้อง กั้นใจว่าซั่น อยากอยากมีคลิปทุเรียนนำเพิ่นอยากกินทุเรียนนำเพิ่นนั่นล่ะ
มันจะเอาไหนดีนะ
ไม่ต้องมาถามอันไหนเลยกัดแล้วก็วางของแม่ไม่ต้องเลย
แม่จะเอาไหน
พี่ดอกพี่น้อง
แม่หนูจะเอาไหน
ข่อยกระเทิงอยากได้คลิปบักทุเรียนนำบ้านนำเมืองเพิ่นข่อยกระเทิง
แม่หนูจะเอาไหน แม่หนูจะเอาไหน
เงินก็ได้น้อย
แม่หนูจะเอาไหน
พี่น้องเอ
แม่ห้นูจะเอาไหน
ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูนำแน่เด้อค่ะ
แม่หนูจะเอาอาหารอันไหน
ดูล่ะพี่น้องซื้อมา
แม่เอาเอาน้ำหอมอยู่ไหน
คุ้มบ่ล่ะพี่น้องเขาเจ้าซื้อสามร้อยสี่ร้อยเขาคือได้หลายแต่เพิ่นบอกในคลิปข้อยไปเบิ่งเพิ่นนั่นนะ
แม่ใช่ของน้องหอมไหม ใช่ของน้องหอมไหม
บัดเจ้าของคือคือไผบัดที่นี่นะ
ใช่ของน้องหอมไหม
บ่แม่นจ้ะลูก ไม่ใช่ลูกยังไม่ใช่
นี่ของใคร
ของแม่นี่แหละโอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ของใคร
ของแม่นี่แหละ
แม่
หืม
ของน้องหอมไหน
หอมตัวที่หนูกินไงหนูก็กินตัวที่หนูกินไม่หมดบ้างสิหนูอย่ามาเอาอันอื่นนะ
อืม
ไว้ให้แม่ทำคลิปงามๆกับบ้านกับเมืองเพิ่นแน่ลูกละโอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากได้คลิปบักทุเรียนได้หลายคือบ้านคือเมืองเพิ่นอยู่
แม่ตรงนี้
ติดอยู่หม่องเดียวนี่ละเงินนี่ละพี่น้องเอ้ยงอเงินเดี๋ยวจกให้เบิ่งเบิ่งเอานี่พี่น้องเอ้ยนี่นะ
ทางนี้
นี่ละ สี่ร้อยแปดสิบหกบาทสองหน่วยได้เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องคะเบิ่งเบิ่งอีหลาเอามือออกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนนี่นะแล้วสิพาพี่น้องเพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ อันสิมาลงมือกินกันเนาะพี่น้องเนาะมาไปไปรับชมในคลิปกินเด้อค่ะเด้อไปจ้า
ใช่ไหม ใช่